คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ <laughs> วันนี้เปิดตัวมาแบบแปลกๆวันนี้เราอยู่กันใน พับจี กองแกงนะครับเออวันวันนี้ผมมาเล่นตามพี่Skizz ทีวีอยู่ๆก็มาเจออะไรแปลกๆอ่ะดูดิ กำลังเดินเดินหาของอยู่เว้ยก็มาเจอบ้านหลังเนี้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยวงมาแล้วนี่หว่านะครับคุณผู้ชมก็มาเจอบ้านหลังเนี้ยในฟินแลนด์อะของแบบเต็ม เต็มอ่ะดูดิ อุ้ยตอนนี้ไม่ได้ละเดี๋ยวต้อง เราต้องเข้าวงก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตายห่าเอา ว้ายมันไหลหลังมาแล้ว เสียงดังมาก นี่ผมได้ minigun มาด้วยแหวบปุ๊บ เราก็เล่นต่อเลยแล้วกันเนี่ยตรงเนี้ยมันแบบของมัน drop เยอะมากตอนแรกนึกว่ามีคนแบบเอาวางเว้ยตกใจหมดเลย นึกว่าจะโดนยิงตายซะแล้ว นี่เราเข้าวงมาแล้วครับคุณผู้ชม เออ scope กูอยู่ไหนวะเนี่ย scope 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 อ๋อนี่ไง scope สองชุบ ได้ scope มาแล้วครับ เออเก็บ อะไรมานักหนาวะเนี่ย เอ้ยนั่นนะครับคุณผู้ชมคน เต็มหน้าหนึ่งนัด อะไรอะ กำแพงเหรอ เฮ้ยมีบาเรียด้วยเฮ้ย อะไรวะ มันกลางบาเรียครับคุณผู้ชม เฮ้ยอะไรอะ เอ้ยค้างค้างกระตุก เฮ้ยมันโดนเราดักยิงครับคุณผู้ชม เราจะรีบวิ่งหนีอ้อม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 ไป ไปไหนแล้วอ่ะ ไปแล้วครับคุณผู้ชม ไปแล้วจ้าวิ่งหนีดีกว่า วงบีบอีกแล้วเฮ้ยคุณผู้ชม เราสึนเป็น minigun ไว้ดีกว่าครับเวลาเจอใครก็ซัดหน้าแม่งเลยเอ้ยนั่นไงครับคุณผู้ชมคน มันวิ่งนำเราไปแล้ว แย่แล้วสิ ทีนี้เราต้องหารถแล้ว เออรถรถรถอยู่ไหนวะ มันจะมีรถให้กูไหมเนี่ยเฮ้ยนั่นไงคันนั้น ว้าวโอเคเยี่ยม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  ไปเอารถกันดีกว่าครับคุณผู้ชม โอ้ย อะไรข้างหลังกูวะมันมันตั้งกำแพงมาเรื่อยๆแล้วครับคุณผู้ชม ว้าว โอ้ my god ต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวตายห่าเอา ตั้งกำแพงไล่หลังมาละระวานแล้วคุณผู้ชม เราเจอบักกันนั่นแน่เลยอะ ต้องรีบขับรถเข้าไปละ มือบักจังเลยวะเนี่ย เออ อย่าล้มนะเฮ้ยอย่าล้มนะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราก็วิ่งเข้าวงมาได้แล้วครับ ป้อมมันดิ ใหญ่มาก เฮ้ยมันจะถึงวงแล้วเราก็จะถึงแล้วเฮ้ย โอ้ยรอดแล้วรอดแล้ว เยี่ยมเลยนั่นมีคนกำลังเข้าวงมาด้วยคนหนึ่ง อะไรไม่รู้เต็มไปหมด ตอนนี้เราเข้าวงมายังเนี่ยโอเคเข้าแล้ว ใส่เป็นซับ โอ้ตอนนี้มันฆ่ากันแล้วครับ โดนนัดหนึ่ง เฮ้ย <laughs> นึกว่าเล่นมาตั้งนานโดนทับตายนี่ก็ไม่เอาแล้วเนี่ย ทางนู้นได้เปรียบกว่าครับเรา ด้านหลังโอ้โอ้โอ้ อุ้ย ดีดดีดมาก ปืนดีดมากครับ เราจะพันยาก่อน ปืนดีดมาก โอ้ โอ้ยตายเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย อ้าวไปเลยเหรอ อ้าว ไม่ได้เกิดใหม่เลยวะ โหอะไรวะคุณผู้ชม มาครับคุณผู้ชม <laughs> วันนี้เอ้ยอะไร <laughs> เอ้ยลงมาเลย เมื่อกี้ปืนที่อะไรติดแล้วกูชื่อ Honda เลยนะเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาชื่อ stream มาเฉยเลย <coughs> เปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้ไหม เฮ้ยอะไรวะ เฮ้อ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  แม่ เดินสำรวจรถไฟ วู้ แห่มาแล้วครับคุณผู้ชมอยู่กับรถตู้อันเดิม จากตอนแรกจะมาเล่นเฉยๆตอนนี้ได้อัดแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็เจอบ้านเอ้ยตอนนี้มีเพื่อนติ๊กครับ ติ๊กจะตรงนู้นแต่ว่า เรือเครื่องบินอยู่นี่ลงไหนเอา เอาลงนี่ก็ได้ โอเคครับ โดนโอ้ยโอ้ย เฮ้ยไม่ถึงเฮ้ยเฮ้ยไม่ถึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก โอ้ คนลงก็เต็ม อุ้ยควันขึ้นเต็มเลย ปั่นจักรยานดีกว่า จักรยานโคตรไวอ่ะ โหจักรยานไวมากคุณผู้ชม ฮึบ มาโอ้ยลูกซอง ว้าว ผมเคยไปดูคลิปพี่เจมอยู่ลูกซองโหดมาก เกิดการยิงกันข้างในครับผม เพื่อนเดี๋ยวรอ รอเราก่อนนะเพื่อนเอาเพื่อนตายห่าไปแล้ว เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยทำไมเพื่อนมันเลือดมันลดแปลกๆวะลดแล้วก็เพิ่ม เราลดสองบาทนี้ก่อนแล้วเราเข้าไปช่วยเพื่อน เจ้า เนี่ยอะไรอะ บิ๊กอาร์โม ศูนย์สไน ไม่มีอะไรละ แมนจักรยานแมนมาแล้ว อ๋อติดแล้วปะอ๋อมาแล้ว <coughs> อ๋อฮอนด้าตายเฮีย หรือจะอีซูซุ โหฮุกอะไรเนี่ยตบป่าตัวเองหนึ่งที เพื่อนเรามาแล้ว ขับรถเหมือนหล่อครับเจอจักรยานยิงแสกหน้าเข้าไป เราขับจักรยานมาหาเพื่อนแล้วครับคุณผู้ชม เพื่อนเพื่อนเรามีโล่ด้วยว่ะ อ้าวนี่เพื่อน เอ้ยโดนโดน ชุบเพื่อนไงวะ อ๋อนี่ไงเราช่วยเพื่อนอยู่ เอาเพื่อนมันจะไหลไปทำไมอ่ะ มันกำลังมีคนมาแล้วครับคุณผู้ชม โอ้ยชุบเพื่อนนานมากเลย นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมัน เอากระสุนหมดอีก ลืมดูเลย มันขับจักรยานไปนู่นแล้วเฮ้ย ไอเวนั่นไปไหนละ มันไปแล้วอ่ะ แวบขึ้นมาเตรียมชาร์จ ซ้อมพร้อมเต็มมือ อ้าว อ้าว ไกลแล้วอ่ะไม่ต้องหรอกไม่ต้องตามเปลืองกระสุน แวบ มาเพื่อนเราตอนนี้เราเล่นรูทอย่างสบายใจแล้ว เฮ้ยเฮ้ยใครชักปืนอ๋อเพื่อน นี่เราอยู่บนหอคอยอะไรวะเนี่ย อืม มีคนขับรถมาเฮ้ย หลบบ้านก่อนแม่งชนตาย เฮ้ยมันใครมันโดดลงมาวะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราฟื้นจากความตายแล้วเฮ้ย เพื่อนเราโดนยิงเหรอทำไมเลือดเหลือแค่ ไปแจมครับไปแจม มีคนโดดลงมาเมื่อกี้ อุ้ยตอนนี้ยิงกันดุเดือดมาก เพื่อนเราเข้าไปบวกแล้วครับถึงเราจะไม่มีปืน นี่เรามีลูกซองครับเราเป็นตัวชาร์จของเพื่อนเออ เต็มเลยอ่ะ ปืนแล้วเนี่ยอุ้ย เอ เค สวยสวยสวยกว่ามาก ใช่ เอ เค นี่หว่าปืนอะไรไม่รู้ อุ้ยขึ้นบ้านก่อนกลัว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  ตา มึงอะไรของมึงเนี่ย ดูคนก่อนนะครับก็จะรีบไปรู้ไม่ได้คนอยู่ข้างล่างปะ เอาเฮ้ยเพื่อน โอ้ เฮ้ยปั่นจักรยานมาแล้วเฮ้ย ไอ้โง่ลูกสองไอ้โง่ โอ้ยโอ้ยอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยควัน โอ้ยโอ้ย อ้า เฮ้ยลืมรีกระสุนเฮ้ยเฮ้ยลืมรีกระสุน โอ้ยกูลืมรีกระสุน อ้า เฮ้ยตายหมดเลยเหรอยังยังยัง ไม่เอาอ๋อมีเวลาเก้าสิบห้าวิ หลบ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 ดิจิตอลดิจิตอลดิจิมอน ดิวิฮอนดิวิฮอน เฮ้ยทันไหมเนี่ยอ้าว เอากูตายโอ้อะไรวะ เฮ้ย เอาเพื่อนเรารอดว่ะเกลียดเกมนี้ว่ะเอ้ยไม่เอาเร็ว แหม่งเอ้ย เสียใจไป เออก็จบ มาครับผู้ชมนี่เราจะมาเฉลยนะครับจุดที่ตั้งของ เออ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เสียงดังมากเลยอ่ะ รอตุ้มลงมา โอเค เนี่ยนะครับคุณผู้ชม มันก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ ไอ้บ้านเนี่ย น่าจะเป็นบ้านแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวผมจะไปหาให้ดู มาบ แป๊บเดียวก็ถึง โอเค มันมีคนไปที่เดียวกับเราด้วยวะ โอ้แย่แล้ว เราจะไม่ได้รีวิวบ้านเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบวิ่งไปก่อนมันครับ อืม เนี่ยครับ ในหมู่บ้านพวกนี้ระหว่างทางก็มีแบบกระสุนมีอะไรให้เก็บเยอะอะ เออ ใครที่มาทำคลิปเนี่ย อยากลงแบบเป็น pro player ดีๆก็ นี่ได้นะครับ เดี๋ยวนะ ไอ้บ้านหลังนั้นอ่ะ เอ้ย เหี้ย หน้าคน ไอ้จุดตรงเนี้ยมันจะมีข้อเสียก็คือวงจะบีบไวครับ ตรงนี้จะต้องรีบเก็บรีบไป นี่นี่บ้านหลังนี้ หลังนี้เลย เออ แต่ตรงนี้ไม่มีของแล้วนะ เออ สงสัยตอนนั้นที่ผมเล่นเนี่ยมันอาจจะบั๊ก เอ้ย เอ้ย ไม่ ไม่ใช่วะ เนี่ยคุณผู้ชม ของเว้ย ของโคตรเยอะ เดี๋ยวถ่ายรูป เนี่ย ดูดิ ของแบบ อืม อลังมาก มีทุกอย่าง คุณผู้ชม เป็นบั๊ก มันจะเป็นบั๊กของเกมนะ เออ เออ ก็มีแค่นี้แหละครับ <laughs> ก็ไปแล้วนะครับ สำหรับเกม พับจีงองแงงใช่ไหมที่พี่สกิดเรียก จริงๆมีปืนเยอะกว่านี้แต่ว่าผมยังไม่ทันเก็บเลยไอ้ในแคมป์นั้นน่ะ เออ ตอนต้นคลิปอะ ตอนแรกว่าจะมาเล่นเฉยๆ เปิดโปรแกรมอัดไว้มาเล่นเฉยๆ ทีนี้อยู่ๆก็เจอเว้ย ก็เลยอัดแม่งเลย <laughs> เฮ้ยมันเป็นบ้านอะไรอะ ตอนแรกนึกว่าคนมาแกล้งครับ อ่ะ คุณผู้ชมครับ ใครที่ชอบคลิปดีครับก็อย่าลืม กด กดไลค์คนละ เอ่อ คนละ หนึ่งร้อยทีนะครับ ก็ ขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม